ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่า รักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่ง มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง แบ่งปันหนึ่งเจ็ด แบ่งปันหนึ่งกับเจ็ดนะท่านผู้ชม แบ่งปันสองตัวให้พิจารณาหนึ่งกับเจ็ด ก็ ขอบคุณอย่างมากครับผม ในทันที่แล้วก็แบ่งปันหนึ่งเจ็ดผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง แบบ คู่ขี้ห้าตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผมสองสี่หกแปดศูนย์ สองสี่หกแปดศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าตัวคู่ แนวทางเด่นล่าง ต่อไปครับใบนี้เอ้ยวันนเรศวร สิบบน แปดตัว หนึ่งสอง สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้า หนึ่งสองสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า แบ่งปันเป็ดตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางคู่หนึ่งหก ศูนย์เก้า ศูนย์หกหนึ่งเก้าจับสี่ห้าจับสี่ห้า ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสิบหน่วยล่าง ครบสิบหน่วยล่าง หกห้าแปดสองหกห้าแปดสอง จากฝั่งซ้ายไปขวาสี่ตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ สูตร สามตัวบน ก็ ก็แบ่งปันสามสูตรจับชุดนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม เจ็ดแปดหนึ่งสองแปดเก้าสองสามแปดสองสามสี่จับชุดสองเก้าแปดเจ็ดแปดสาม สองเก้าแปดเจ็ดแปดสามแบ่งปันสองชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยบนวัน แบ่งปันเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าตัว ครบสิบหน่วย ครบสิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยล่างแบบสามตัวนะสิบหน่วยล่างแบบสามตัว เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งแล้วก็สอง เก้าหนึ่งสอง สามตัวให้พิจารณา ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันท่านผู้ชม เก้าหนึ่งสอง ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางสิบล่าง แบบสามตัว สี่ห้าหก สี่ห้าหก ที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้เบ่งปันแนวทางคู่ล่าง เก้าห้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้า เก้าห้าเก้าเจ็ดเจ็ดห้า แบ่งปันสามคู่ แบ่งปันสามคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยวันชัยเด่นบน ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ อดีตที่ผ่านมา ก็แบ่งปันเก้าสี่ สามศูนย์หนึ่งห้าสรุปแล้วผ่านครบ ผ่านครบสามตัวสามศูนย์เก้าผ่านครบ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งหกเจ็ดเก้าศูนย์สาม หนึ่งหกเจ็ดเก้าศูนย์สาม แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้แต้มสิบหน่วยบนวัน เบ่งปานเต็ม เก้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดาบเต้มศูนย์กับเต้มเจ็ดนะ วันนเรศวรเต็มสิบหน่วยบนท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ กรอยใจ ตัวเดียว เบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวเจ็ดเบ่งปันเจ็ดตัวเดียวเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ Rujilek นากาแนวทางสิบล่าง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เบ่งปันห้าตัว เบ่งปันห้าตัว แนวทางสิบล่างนะต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย Rujilek นากา เด่นล่างสี่ตัว สามห้าหกเก้า สามห้าหกเก้า กระเบ่งปันสี่ตัวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุด สองตัวล่าง Rujilek นาการวมสามสิบสี่ชุดท่านผู้ชม ก็เคปหน้าจอได้เนาะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 ห้า สอง แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง หก ห้า เจ็ด สอง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า สามสิบสี่ชุดนะ ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม